ยืนยันคู่มวยในรายการวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ โดยล่าสุดนั้นศึกป้องกันแชมป์ WBC ในรุ่นไลท์เวทของชาเคอร์สตีเวนสันเจ้าของแชมป์โลก กับทางวิลเลียมเซเปดาผู้ท้าชิง ในวันที่ 12 กรกฎาคมที่นิวยอร์กซิตี้ ซึ่งรายงานข่าวมาจากนิตยสารเดอะริงได้ออกมายืนยันว่าทางฮัมซาซีราดก็จะขึ้นชกกับทางเอสกาบาลังกาในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทรวมไปถึงอัลเบโต พูโรจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวทของ WBC ซึ่งเขาจะพบกับทางซูเบียลมาติอัสและทางเดวิดโมเรลจูเนียร์เขาจะพยายามกลับมาฟื้นตัวหลังจากความพ่ายแพ้ต่อทางเดวิดเบนาบิเดสโดยเขาจะขึ้นชกเผชิญหน้ากับทางอิหม่ามคาตาเยฟสำหรับทางชาเคอร์สตีเวนสันแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทของ WBC และทางฮัมซาซีราดสองนักมวยที่พวกเขาเคยขึ้นชกในรายการเดียวกันที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและพวกเขาก็จะกลับมาชกในรายการในวันที่ 12 กรกฎาคมเหมือนกันโดยจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องทางเดอะโซนนั่นเอง